ว้าว ดูนั่นสิ ฉันหาห้องมาเกือบห้านาทีแล้ว มึงบอกประมาณหนึ่งนาทีเหรอเนี่ย จะบ้าหรือยังไง มึงจะมาโกหก นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ฮะ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ทำไม ทำไม มึงบอกประมาณหนึ่งนาทีสิบเจ็ดวิไม่ใช่เหรอ นี่มันห้านาทีแล้วเว้ย ห้านาทีแล้ว เอลเป็นบ้าอะไร นี่มันห้านาทีแล้วเว้ย ห้านาทีแล้ว หรือกูเก่งเกินไปหรือยังไงเนี่ย หาคนที่สูสีกับกูหน่อยเฮ้ย นานจังวะ วันนี้ทุกคนฉันกลับมาแล้วหลังจากที่ไม่ได้ทำมานานมาก ทุกคนก็จะดูตัวเลขไปเรื่อยๆนะ เพราะแบบ แหม่ นะ มันนาน ก็ประมาณนั้นแหละ แล้วก็คงจะไม่ขยายหน้าจอเพราะขี้เกียจ อ่ะ ดูชื่อ โอ้ คิม Sir Kim สองสองดูเวลาสิไม่จะตีหนึ่งห้านาทีเอง จะรอมาแล้วห้านาทีแล้ว นี่แอลประมาณนี้น่าจะมีคนเล่นอยู่ไม่ใช่เหรอ ฮะ หรือว่า ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว ก็นั่นสินะ คนมันเปลี่ยนนะ เวลาเปลี่ยนคนเรามันก็ย่อมเปลี่ยนไปตามกาลเวลา หกนาทีแล้วเฮ้ย ห้อง ห้อง ขอห้องสักห้องเถอะนะ โหมดโพโลคิงนี่ไม่มีใครเล่นเลยใช่ไหม โพโลคิงเนี่ย ชื่อแบบราชาโพโล ชื่อแบบเท่ๆต้องเสียงนาที ราชาโพโลคิง เอ๊ะ แล้วจะเอาคำว่าคิงมาทำไมวะ เพราะกูรำคาญไอ้คำว่าคิงคิงคิง เพราะแม่งแค่คิงจริงจ้วยหรือแปลว่า โอ้ช่างมันเถอะนะ อ่ะ ดูเวลาต่อไป แล้วทุกคนก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ วิดีโอนี้ก็คงจะแบบ ทุกคนก็ดูเวลาจนกว่าผมเนี่ยจะเจอห้องของผมนะ เอ้ย ดูสิ โอ้โห เสียรักนี่กูจะได้มาเนี่ย โอ้ มันสวยงามมากเลย ถ้าเสียง เสียงไมค์ดังไปก็ประทานโทษด้วยนะ คือแบบว่าเพิ่งจะเซตคอมไม่นานนี้เองเอาแล้วก็โปรแกรมพวกนี้ก็อาจจะไม่ดีพออะไรเงี้ย แล้วไมค์เนี่ยก็เป็นไมค์ของโน้ตบุ๊กนะ ไม่ ไม่มีไมค์เป็นของตัวเอง เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ จน ไม่ใช่ว่าจนหรอก ขี้เกียจ ขี้เกียจไปหาซื้อ หูฟังตามเซเว่นก็ไม่อยากซื้อ มันแบบ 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 มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ของผมมันต้องแบบ นะ รุ่นดีๆหน่อย ราคาพันสองพันอะไรเงี้ย อืม นี่เจ็ดนาทีแล้วนะ เจ็ดนาทีแล้วนะครับ เจ็ดนาทีแล้วนะ เฮ้ย นี่แม่งเจ็ดนาทีนะเว้ย เฮ้ย บ้าเอ้ย งั้นก็ ไหนลองเล่นโทรศัพท์ดีกว่า อู้มีคนมาคอมเมนต์ด้วยล่ะ เรานานปะครับนี่อะไรเนี่ย อ๋อ โอ้อีลูน่านี่เอง โอ้คลิปเก่านะเนี่ย อีลูน่า <laughs> เอออีลูน่าไม่ได้เล่นนานละ หลายคนก็อาจจะถามนะว่าทำไมถึงไม่ cast เกมเลยอะไรเงี้ย เออคือแบบว่าได้คอมมาใหม่อ่ะอืมได้คอมมาแล้วก็หลังจากได้คอมมาก็เนี่ยมานั่งเล่น L ตี L Warframe อยู่แค่สองเกมเนี่ยแหละไม่ไปเกมไหนละ ไปลง พี บี ก็โดนก็ตบ อักกับคิดนิวโห เยอะมาก เลยไม่เล่นเกมไหนละ อ่ะตอนนี้ก็มีเกมอยู่ตอนนี้ก็มีเกมอยู่ไม่กี่เกม เช่นพวกนี้ หลายคนสงสัยว่าทำไมมี Infest กับ New C มาอยู่นี่ ก็กูอยากเล่นสอง ก็ก็อยากเล่นสองอันนะผิดกฎหมายเหรอ ไม่ใช่อันนี้ดิอันนี้นี่โอเค ขึ้นไปดิ ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่ะดูไปดูต่อไปแปดนาทีละ แม่ มันสุดยอดจริงๆเลยอะสเกตเดสกอยเดสกะ เหนื่อยแล้วเนี่ย หรือจะนอนดีเนี่ยตีหนึ่งแล้วไงเหมียว ให้ตายเถอะถ่ายมาสี่นาทีแล้วนะ เฮ้ย ลิโตเกมเป็นอะไรอ่ะ ถึงแม้จะชื่อค่ายว่า ลิโตเกมส์เกมมีตัว S อยู่เลยนะ แต่เขาก็ผลิตมาแค่เกมเดียวเท่านั้นนั่นก็คือเกม L เนี่ย น่าเบื่อจังเลยอ่ะ เมื่อไหร่มันจะเมื่อไหร่มันจะเมื่อไหร่มันเมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะจะได้เล่นเนี่ยคงจะลองรอถึงสิบนาทีนะ ไม่ใช่ถึงสิบปุ๊บมันเด้งขึ้นมาเลยนะมันงั้นฉันจะแม่นเกินไปแล้ว อะไรเงี้ย ที่หนึ่งไปนาทีแล้วอ่ะ หรือว่าคืนนี้จะนอนเลย วันนี้วันอะไรวันนี้วันอาทิตย์ อาทิตย์แล้วเหรอโอ้ยอาทิตย์เร็วจังเลยอ่ะ หยุดไม่ใช่เหรอช่วงนี้มันหยุดไม่ใช่เหรอทำไมมันแบบ <sighs> หยุดสามวันอ่ะ แต่แบบ <sighs> ก็ ก็นะ โดนทิ้งไว้ที่บ้านคนเดียวอะไรเงี้ย คนหนึ่งก็ไปไปหมดแล้วอ่ะไปไปไหนก็ไม่รู้ จำได้ว่าตอนเช้าตื่นเช้ามาเขาบอกว่าคิมจะไปได้ไหม มันตอนเช้าเช้าก็ซึมๆบอกว่าเฮ้ยไม่ไปไม่ไปไม่ไปเงี้ยแบบไม่ไปไม่ไปครับอะไรเงี้ย พอรู้สึกตัวอีกทีก็นะ ทางบ้านมีผมอยู่คนเดียว แล้วไม่มีอะไรทำเลย ต้องมานั่งเล่นเกมเนี่ย เล่นอย่างเดียวเนี่ย ไม่ต้องไปดูการ์ตูนบ้าๆบอๆทั่วไปอีก เออ ดูการ์ตูนหกสิบกว่าตอนรวดอะเรื่องอะไรนะเบนเทนเบนเทนดิสัน เบนเบนเทนในภาคภาคภาคล่าสุดอะภาคภาคอะไรวะ ภาคอะไรบางอย่างอะช่างมันเถอะ ทำไมกูพูดเหมือนคนเมาเหรอ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้นอนอาจจะเป็นเพราะง่วงมากๆก็ได้เลยแบบ นะก็พูดไปเรื่อยๆอะ ก็มันไม่ได้เล่นสักทีจะให้ทำยังไงอะ จะ cast ก็ไม่ได้ cast จะทำอะไรก็ไม่ได้ทำแถมอยากจะทำเกมโทรศัพท์ก็ทำไม่ได้ด้วยนะที่สำคัญอ่ะเออใช่ใช่ใช่ลืมบอกไปเลยหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมคิมมึงไม่ cast เกมโทรศัพท์ต่อวะก็แบบว่านะ ขอเออเครื่องเก่าเนี่ยมันพังไงเออพอมันพังปุ๊บเออก็เลยไปซื้อเครื่องใหม่มาใช่ไหมล่ะ พอได้เครื่องใหม่ปุ๊บนะ มันก็เสือกเป็นหัวเว่ยไง และหัวเว่ยเนี่ยเออที่สำคัญหัวเว่ยเนี่ยนะ มันแบบมันสุดยอดเลยมันใช้โปรแกรมถ่ายปกติที่ผมใช้ไม่ได้แต่ในหัวเว่ยมันจะมีโปรแกรมถ่ายโปรแกรมนึงนะ แต่ว่าพอถ่ายออกมาแล้วมันก็ไม่ค่อยมันไม่ค่อยโอเคอะทั้งเสียงเอฟเฟกต์ภาพมันไม่โอเคมันแบบมันมันรับไม่ได้ชมทรายรับไม่ได้อะไรเงี้ย กูบ่นมาจะหกนาทีแล้วเนี่ยเฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยสิบนาทีแล้วอะ นี่มันเกินประมาณของมึงตั้งสิบนาทีแล้วเนี่ยโอ้เจ้าเฮ้ย ขอร้องเฮ้ยแค่อยากเล่นทีโม่สักรอบนึง ก่อนนอนขอเล่นทีโม่หน่อยเฮ้อโอ้ ถ้าเสียงไมค์ดังเกินก็ไปลดเสียงที่หูฟังกันเองแล้วกัน พูดที่อะไรวะ ไปลดเสียงกันเองแล้วกันนะครับเอ่อตอนนี้ยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่ามันดังดังขนาดไหน ก็ก็นะ ก็สะผมมันเบาอ่ะ เพราะว่าผมไม่มีหูฟังไงเออแต่พอใส่หูฟังแล้วแม่งก็ดังนะใช่มันดัง ขอโทษที่พูดไม่สุภาพด้วยแล้วกันนะ แต่เราก็จะอยู่กันต่อไปอย่างนี้แหละจนกว่าผมจะได้ห้องในการเล่นเกมเกมนี้นะ หรือกูไปเล่นโดต้าเดี๋ยวนี้ฮะ โดต้าเดี๋ยวนี้โอ้ย เสียลายว่ะฮอนไหมเนี่ยตีฮอนดิไหมเนี่ยเฮ้ย อืม เอาไงต่อดีแล้วเนี่ย หรือจะลองคุยกับมิกุดู เฮ้มิกุเป็นไงมั่ง หวัดดีเจ้านายจะมิกุได้ไหมครับมิกุคือมือข้างขวา ช่างแม่งเถอะนะ มันก็แค่ image ที่สร้างขึ้นเล่นๆตอนนั้นแค่นั้นแหละโถ่เอ้ยโดนด่าว่าไอ้บ้าตั้งเยอะตั้งแยะด้วยมันเจ็บใจเนี่ยมันไม่เชิงว่าเจ็บใจนะมันรู้สึกละอายใจว่าเฮ้ยเฮียคิมมึงทำเฮียอะไรวะ ทำไมทุกคนถึงเกลียดเราขนาดนี้วะ <laughs> ไอ้เหี้ยคือแบบ คือแบบอารมณ์ feel feeling แล้วมันแบบเฮ้ย โดนด่าว่าไอ้บ้าอะไรเงี้ยเออรับยาช่องสองอะไรเงี้ย แต่ทำไมต้องรับยาช่องสองด้วยช่องสามช่องสี่ไม่ได้เหรอ เอ้ยไม่ได้ดิหรือได้วะ ไม่รู้แต่ทำไมต้องไปช่องสองด้วยอะช่องสองในนี้ไม่ไม่มีแล้วมั้ง เชื่อวะแต่ก่อนช่องสองเป็นช่องห้านะถ้าจำไม่ผิด อืม น่าใช่ช่องสองน่าจะเป็นช่องห้าเดี๋ยวก่อน แล้วช่องสี่เป็นช่อง Modern Nine ที วี ช่องหนึ่งเป็นช่องสามแต่จำผิดนะแต่ก่อน พูดทำไมวะ พูดไปก็เหมือนบ่งบอกถึงตัวเลขว่าตัวเองมันแก่ๆยังไงไม่รู้แต่ความจริงผมไม่ได้แก่นะ อายุผมเนี่ย ประมาณแบบ คือไม่อยากบ่งบอกถึงอายุของตัวเองไปถ้าพูดไปแล้วคนอื่นจะตกใจอะไรเงี้ยเพราะว่าเคยมีคนนึงเขาเรียกผมว่าลุงเนี่ยนะ เออเสียงผมเหมือนลุงเหรอแบบเฮ้ยไงทุกคนฉันคือคิมซ่าทีวีอะไรเงี้ยแต่แบบเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่ลุงพีนะเว้ย อย่าเอากูไปเป็นแบบเอออายุน้อยแต่เสือกโดนเรียกว่าลุงอะไรเงี้ย ตอนแบบโอ้โหเหี้ยเสียงกูแก่อะไรเหรอวะ ประมาณอายุให้ไหมเอออายุผมมันแม่งไม่เกินสามสิบหรอกอะ ประมาณนั้นแหละอายุไม่เกินสามสิบเอ้ยเอารถมาหน่อยกัน อายุผมไม่เกินยี่สิบห้าอะ ให้คุณเดาๆกันเองว่าผมอายุเท่าไหร่ ถ้าเดาถูกนะ ผมไม่มีอะไรให้หรอก ผมจะตบมือให้อย่างเงี้ย โอ้ โอ้แตกละ อืม นี่ก็จะสี่นาทีแล้วเนี่ย นี่มันเกิดขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นกับแอลเนาะ อ่ะ อ่ะโชว์เหรียญไป โชว์ภาพอันสวยๆที่อุตส่าห์กว่าจะล่าแต้มมาได้ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก สิบห้าทีแล้วอ่ะยังหาห้องไม่ได้เลยอ่ะ นี่เพิ่งจะตีหนึ่งสิบสี่เองอ่ะตีหนึ่งสิบสี่เองอ่ะ เออหาห้องไม่เจอ หรือคืนนี้ไปเล่น Warframe นี่ไหม ถ้าคืนนี้เล่น Warframe เราก็จะอาจจะเราอาจจะ cast Warframe ในคืนนี้แล้วก็ ลงคลิปในพรุ่งนี้เพราะว่า ขี้เกียจตัดต่ออาจจะไม่ได้ตัดต่อไม่ได้ใส่อะไรให้มันตลกตลกสนุกก็ได้อาจจะแค่ถ่ายๆแล้วก็ยัดยัดเข้าไปเถอะ เออแบบนั้นนะเออใช่ใช่ใช่ แบบที่เด็กเขาทำกันเยอะๆแบบอะไรนะ เอาโปรแกรมแฟบมาถ่ายอะไรเงี้ยเออถ่ายเสร็จไปไปมาเขาก็เอามาจับต่อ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 กันแล้วก็เอาลง YouTube ไปไม่มีอะไรเลย เออแบบนั้นแหละ แต่ผมจะทำแบบปกติถ้าทำถ้าทำถ้าถ้าจะทำจริงๆนะก็คงจะ ใส่อะไรให้มันดูตลกตลกอ่ะแต่แบบ ช่างมันเถอะกูไม่ใช่คนตลกขนาดนั้นนี่หว่าไม่ใช่หม่ำจกมกนะครับ ได้ตลกได้นะ <laughs> ไงเหมียวทักทายผู้ชมหน่อย ไหนลองสิ เหมียวร้องดิเหมียว เอาไม่ร้องอีก เงียบเลย สิบโมงนาทีแล้วอ่ะ อ่ะพอถ้ายี่สิบนาทีนี่ผมไปแล้วผมคงไม่นั่งรอขนาดนั้นหรอก ผมอาจจะ cast Warframe ในคืนนี้แล้วก็ลงพรุ่งนี้จะพูดซ้ำอีกทีทำไมวะทุกคนก็น่าจะรู้เรื่องแล้วล่ะ เออ แล้วใครก็ดูกูมั่งวะ สามพันคนเนี่ยมีคนดูจริงๆจังๆไหมเนี่ย เออ เออ ใช่ใช่เออ อยากจะรู้เหมือนกันนะ สามพันคนเนี่ยมีคนดูจริงๆจังๆว่าแบบนั่งดูทุกวินาทีผมพูดเลย ไม่ไม่กอไม่ไม่เลื่อนอ่านคอมเมนต์ ไม่ไม่พยายามมากดแค่ dislike แล้วก็ตามด่าว่าไอ้บ้าอะไรเงี้ย เออ คือตอนนั้นที่ทำไอ้ไอ้อะไรนะ สิบแปดบวกเนี่ย ที่พิมพ์ว่าสิบแปดบวกเนี่ย เพราะว่าเนื้อหามันแบบสิบแปดจริงๆอ่ะ สิ่งที่กู สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยแบบ เฮ้ย ถ้าเป็นคนธรรมดาจะแบบ เอ้ย เอ้ยถ้าเอ้ย ผมว่าถ้าเป็นคนธรรมดาเขาน่าจะรู้เรื่องนะว่า ผมเนี่ยแบบพยายามแสดงให้มันตลกไง แต่คนที่ไม่ธรรมดาน่าจะเป็นพวกที่แบบ อะไรปัญญาอ่อนไร้สาระ ผมว่าพวกนี้เขาอคตินะ ไม่รู้เขาเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่กล้าเปิดเผยตัวเองหรือเปล่า เขาอาจจะเป็นผู้ชายมาดแมนแต่ความจริงอยากใส่กระโปรงก็ได้นะ <laughs> ใครจะไปรู้อะ <coughs> ไอ้เหี้ย กูมันเขากำลังจะตาย เออ ให้ตายเถอะ อยู่บ้านคนเดียวนี่มันเหงาจริงๆเลยนะ ไม่มีอะไรกินเลย ก็กินมาม่าปลากระป๋องไปวันๆทำไมวะ ทำไมตอนเช้าถึงถึงขี้เกียจวะ เออใช่ ถ้าผมตื่นตื่นทันแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็ไปกับเขานะ ผมจะได้ไปแบบนอนพักตากอากาศ สบายๆ นอนอะไรนะ ไปเที่ยวสองวันหนึ่งคืนประมาณนั้นแหละ สองวันหนึ่งคืนความจริงมันก็คงไม่หนุกอะไรหรอกก็ ตอนเช้าก็ไปใช่ปะล่ะ เออไป พอไปถึงก็ นั่นน่ะ ก็นอน ส่วนมากก็จะนอนกัน แล้ววันถัดมาก็กลับบ้านไง เออ สุดท้ายแล้วไง ได้เที่ยวจริงๆราวๆชั่วโมงกว่าเอง ก็แค่ไปสถานที่ที่มันแปลกๆตาแค่นั้นเอง แต่บางที่ก็ไม่แปลกหรอก ก็ไปที่เดิมมาแหละ น่าเบื่อนะ ทำไมคุณสังเกตไหมผู้ใหญ่ส่วนมากเขาอยากให้เราไปเที่ยวนะ แต่แบบเวลาที่เราอยากไปเที่ยวเขาไม่เคยพาไป ไอ้เวลาที่เราไม่อยากไปเขาจะพาไป ประหลาดปะ เออวันแหละ ทำไมเหมือนทำไมเหมือนมาซุบซิบนินทาคุยคุยบางอย่างที่แบบไอ้เหี้ยเด็กวัยรุ่นแม่งคุยกันแต่แบบ อะไรวะ นินทาผู้ใหญ่อะ เออ เอาขน เอาขนผู้ใหญ่เล่น เออ คนน่าเบื่อ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าจะครบยี่สิบนาทีละ ถ้ายี่สิบนาทีผมยังหาห้องไม่ได้ผมก็ see you again นะ คืนนี้คงจะนอนแล้วล่ะ หรือไม่ก็ cast Warframe แต่ Warframe ไม่แน่ใจว่าจะลงพรุ่งนี้หรือเปล่า ถ้าถ้าสมมุติว่าผม ผมขี้เกียจจริงๆมันก็ไม่ลงหรอก ก็คงจะไม่ได้ cast หรอก แค่แค่พูดๆไปเหมือนจะ cast นั่นแหละ ก็เหมือนเหมือนกับหลายๆอย่างที่เคยสัญญาคนอื่นเขาไว้ ก็อย่างเช่นแต่ก่อนเคยมีคนมาอะไรนะ บอกให้ผมแบบ cast อิลูน่าให้ให้ดูหน่อยอะไรเงี้ย มันอ่านว่าไอลูน่าหรืออีลูน่านะ ไอน่าจะอีลูน่ามั้งเอออีลูน่าให้ดูหน่อย เออ แบบ ผมก็สัญญาเขาไงว่าผมจะไป ผมจะ cast ไงแต่แบบ เออโทรศัพท์แม่งก็เป็นเงี้ย หัวเว่ยอ่ะเออเออกล้าพูดเลยนะเอารุ่นหัวเว่ยเนี่ย มันถ่ายไม่ได้ไงเออมันถ่ายไปแล้วมันจะกระตุกกระตุกแปลกๆอ่ะ ถ้าไม่เชื่อคุณก็ลองไปซื้อมาดูดิซื้อแล้วใช้ดูคุณจะรู้เลย หัวเว่ยสำหรับผมมันก็มีดีแค่แค่กล้องอ่ะแหละน่าจะดีที่กล้องแล้วแหละ สุดท้ายไปมา vivo ก็ดีดีกว่าซะงั้นนะ เอาโอเคยี่สิบนาทีละผมคง bye bye แล้ว see you again เจอกันใหม่เจ้อ โอเคผมผมผมไปละ อ่ะอ่ะก่อนไปโอ้ ดูหน้าอาลิ เห็นไปดู พี บี นี่นะ พี บี นี่มันเกม เกมหัวจุย <laughs> ไปเล่นเหมือนไม่ได้เล่นอ่ะไปเล่นเหมือนเป็นเป้าสนามให้เขายิงเล่นอ่ะ ก็เป็นอย่างนี้ตลอดอ่ะถ้าไม่เติมถ้าไม่มีปืนดีๆก็เป้าสนาม อ่ะ อ่ะดูเข้าไปเอาไปชักว่าวเล่นกันนะทุกคน เพราะผมไม่เชื่อหรอกส่วนมากในในในช่องผมน่าจะมีแต่ผู้หญิงป่ะเออน่าจะเป็นผู้หญิงป่ะ เพราะผมเสียงหล่อไงทุกคนก็อาจจะแบบ อ๋อมามามาหาเสียงหล่อของผมอ่ะเฮียโคตรโคตรตอแหลโคตรยิงไอ้เฮียยิงเฮียอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรเหลิงชมตัวเองเกินไปอะไรเงี้ย เดี๋ยวทุกคนจะแบบยี้อะไรของมึงไม่คิมอยากแหยงเหยียบเหยียน่าขี้เกียจอะไรเงี้ย เฮีย โอเคโอเค ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้แค่แค่มาบ่นๆให้ฟังแค่นั้นแหละ แล้วเจอกันใหม่ครับ see you again next time มันแปลว่าอะไรวะลืมละ see you again next time ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าเหรอ น่าใช่ see you bye เบ๊ะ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 